ถ่ายฉันนะ มามา
เรากำลังจะขึ้นไป นะฮะด้านบนนะครับภูเขาทองครับอืมคนนะ แน่นเอียดเลยนะครับ
เพื่อมาที่ไปลูก
เดินมาด้วยกันเลยครับ
เมื่อมาวัดสะเกศ ควรจะได้ไหว้ท่าน
เสียงน้ำตกนะครับ
มาทำความรู้จัก เก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ
อ้าว แสดงว่าคนเยอะนะติดนะเนี่ย
ภายในวัดสระเกศ
ขยับไม่ได้เลย
หนึ่ง ลานโพลังกาเป็นสถานที่รวมสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของพระอาราม
น้ำไหลนะฮะน้ำตกครับ
ประกอบด้วย หนึ่ง ต้นโพลังกา ต้นโพ หรือต้น อัสสัตถพฤกษ์ พันพระศรีมหาโพธิ์ ที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอาจารย์ดีและพระอาจารย์เทศ หัวหน้าสมณทูต จากวัดสะเกศ ซึ่งล้นเกล้ารัชกาลที่สอง โปรดเกล้า ให้ไปสืบพระศาสนา ที่ประเทศศรีลังกาเป็นเวลาสามปี
ไลเบลแอปตาลี
เมื่อเดินทางกลับมา
เรา
ได้นำต้นกล้า
ดูปลาครับ
ซึ่งเป็นหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ จากเมืองอนุราชบุรี มาถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย ห้าสิบสาม พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ปลูกไว้ที่วัดสะเกศหนึ่งต้น อีกสองต้น โปรดเกล้าให้ปลูกไว้ที่วัดสุทัศน์และวัดมหาธาตุ พระศรีมหาโพธิ์คงเจริญงอกงามเป็นร่มเงาถึงทุกวันนี้ การที่เราได้แสดงความเคารพ ถวายสักการะต้นโพธิ์ เปรียบเสมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และซึมซับพระธรรมคำสอนมาสู่ชีวิต เพื่อให้เกิดสันติสุขภายในใจของผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ท่ามกลางความสงบร่มเย็นที่ท่านจะสัมผัสได้เมื่ออยู่ใต้ร่มต้นโพธิ์แห่งนี้
อืม คนเยอะนะครับ
สอง พระพุทธเจ้าน้อย แสดงถึงความเป็นหนึ่งในโลก
โอ้
ความเป็นยอดคนในโลก และความเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก พระพุทธเจ้าน้อยซึ่งประดิษฐานณลานโพลังกา เป็นหนึ่ง ในสามพระพุทธเจ้าปางประสูติ ที่หล่อขึ้นเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณลุมพินีวัน
<laughs> น้องหมาน้องหมู
ประเทศเนปาล สถานที่ประสูติของ พระพุทธเจ้า โดยได้อัญเชิญ
คนนะ
หนึ่งองค์
แน่นเป็ดเลย
มาประดิษฐานที่ลานโพ ด้านหน้าพระอุโบสถวัดสะเกศราชบูรณะ เมื่อเป็นอนุสรณ์ การบูรณะเส้นทาง ที่อยู่ สถานที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้า สาม
แอร์เย็นเลยเว้ย
เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โชติตาเสนะ
อ่า ถึงแล้วละครั้งนะฮะ ถึง อือหือ อืม